สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะ มื้อนี้นะคะแม่จ๋ากะจะมาเล่านะคะ คลิปต่อเนื่องเนาะจากคลิปที่แล้วนะคะกะสองคลิปที่แล้วที่แม่จ๋าได้เว้าประวัติของพี่คนนึงให้ฟังเนาะก่อนที่จะมาสำเร็จในเส้นทางของสายฝอนะคะ ว่าเรื่องราวชีวิตนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะแม่จ๋าเชื่อว่าหลายๆคนได้ฟังแล้วก็อาจจะนึกถึงตัวเองหรือว่าเห็นหลายๆคนนะคะที่มีปัญหาชีวิตแบบนี้นะคะทำให้เรานะคะหันเหชีวิตเปลี่ยนนะคะตัวเองเนาะ คือแบบว่า บ่ได้ตั้งใจมาดอกแต่ด้วยความจับพลัดจับผลูหรือว่าแรงกดดันนะคะจากสามีคนไทยหรือครอบครัวอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะคะเฮ็ดให้นะคะ แม่จ๋าเชื่อนะคะว่าสายฝอหลายๆคนนะคะณปัจจุบันนี้นะคะ เรื่องเล่ากับแบบเหมือนจะไม่ต่างนะคะเหมือนจะไม่แตกต่างจากที่แม่จ๋าเล่าให้ฟังนะคะยกตัวอย่างของพี่เพิ่นให้ฟังเนาะนั่นล่ะ และแม่จ๋าก็เชื่อว่าบ่มีผู้หญิงคนไหนดอกค่ะที่อยากแต่งงานหลายๆรอบแล้วก็อยากมีสามีหลายๆคนนะคะแต่เนื่องด้วยอย่างกรณีที่แม่จ๋าเว้าไปในคลิป2คลิปเนาะนั่นล่ะคือแบบ พยายามแล้วทำดีที่สุดแล้วนะคะแต่ มันก็ไม่มีใครเห็นนะคะ คนอื่นบ่เห็นบ่ว่าดอกสามีที่ร่วมทุกข์ร่วมยากด้วยกันมาเขาบ่เคยแนมเห็นเลยในความดีของเฮาตรงนี้นะคะซึ่งก็บ่เข้าใจว่าเราต้องดีแค่ไหนถึงจะเพียงพอสำหรับพวกคุณนะคะนั่นแหละแต่บางเทื่อก็แบบว่า ต่อให้เราดีแค่ไหนมันก็ไม่พอสำหรับคนที่ไม่พอคือเก่าล่ะพี่น้องเนาะแม่นบ่ แล้วสมัยทุกมื้อนี้แม่จ๋าก็คิดว่า สังคมทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วในหลายๆคนนะคะสายฝอเนาะใหญ่มาใหญ่เป็นสาวมาคือกับแบบมุ่งหน้าเลยที่จะมาหาสามีฝรั่งต่างชาติเลยเพราะว่าหยังคือแบบเห็นประสบการณ์หลายๆคนรอบข้างหรืออะไรต่างๆนานาคือแบบเขาก็คิดว่าเขาไม่อยากจะมีชีวิตแบบนี้เขาอยากแต่งงานมีชีวิตครอบครัวมีผู้ชายคนเดียวให้จบไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆคนแม่จ๋าก็เห็นสายฝอหลายๆคนเลือกที่จะไม่เคยแต่งงานกับชายไทยเลยไม่เคยอยู่กินกับชายไทยเลยแล้วมุ่งหน้าเดินทางสายฝอเลยอันนี้ก็มีเยอะนะคะเพราะอะไรเพราะตัวอย่างรอบข้างที่เราเห็นมันเยอะมากที่แบบตีทะเลาะกันดีแค่ไหนก็บ่ดีนะคะสำหรับเป็นผู้หญิงเราเนาะ มีหนำซ้ำเลิกลากันไปก็โทษกูดีมึงบ่ดีนู่นนี่นั่นนะคะพี่น้องเนาะนั่นล่ะแล้วก็หลายคนก็จะมองว่า มีแต่ผู้หญิงเด้บ่ดีนะคะทุกคนจะมองแต่ว่าผู้ชายดีผู้ชายถูกนะคะ ทำงานงกๆหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวแต่ที่ไหนได้นะคะคุณจะเอาแต่คำว่าทำงานเอาเงินมาเลี้ยงครอบครัวเอามาอ้างเนาะนั่นล่ะแม่จ๋าก็เลยแบบว่าเห็นแล้วก็แบบนั่นล่ะอดบ่ได้นะคะที่จะเอาเรื่องราวของพี่เพิ่นมาเล่าให้พี่น้องฟังเนาะเพราะว่าพี่เพิ่นก็อนุญาตนะคะเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใดก็แบบฟังแล้วก็ พอคิดได้ก็คิดค่ะพี่น้อง ก้าวออกมาก่อนที่จะสาย ก่อนที่เฮาจะเป็นหยังไปมากกว่านี้ หรือว่าบ่อยากลองก็อย่าลองเลยกับผู้ชายไทยนะคะ มุ่งหน้าหาต่างชาติเลย อย่างน้อยๆกฎหมายเขาก็บ่มีการที่จะมาตีมาฆ่ากันแบบนี้ มาขึ้นเสียงหรือทำลายข้าวของหรืออิหยังกันแบบเนี้ย ผัวเมียคือทำอย่างนี้ไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์นะคะพี่น้อง ก็มีแต่สังคมประเพณีไทยบ้านเฮานั่นแหละ จะยังดำเนินการแบบนี้อยู่ แต่แม่จ๋าก็เชื่อว่าสังคมยุคนี้สมัยนี้อาจจะเปลี่ยนไปหลายแล้วนะคะ บางเทื่อผู้หญิงไทยเฮาที่ถูกข่มเหงอิหยังเนาะกับสามี แม่จ๋าคิดว่ามันอาจจะเหลือเพียงแค่ตำนานแล้วล่ะเนาะ ทุกมื้อนี้นะคะ ก็หวังว่าให้มันเป็นจั่งซั้นนะคะ ให้เป็นแค่ตำนานบอกเล่าให้ลูกหลานฟังเนาะ แต่ก็นั่นล่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่แม่จ๋าเล่ามานะคะ ก็บ่ได้หมายความว่าผู้ชายไทยไม่ดีนะคะ คนที่เขาดีก็มีนะคะ แล้วก็ไม่ได้ว่าจะมาเยินยอชาวต่างชาตินะคะ แม่จ๋าขอบอกไว้เลยนะคะ ไม่ได้เยินยอชาวต่างชาติ แม่จ๋าคิดว่าผู้ชายนะคะ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันแหละ ดีไม่ดีก็คืออยู่ที่จิตสำนึกนะคะ ของแต่ละบุคคลไปเนาะ ไม่ได้เหมารวมนะคะ ส่วนในโตกรณีเรื่องของแม่จ๋าเองนะคะ กับป๊าป๊าเนาะ ก็บ่ได้คิดว่าเพิ่นจะเลิศเลอเพอร์เฟกต์อิหยังมากมาย แต่ว่าในสิ่งที่เป็นอยู่ ณ ปัจจุบันก็คือว่ามันโอเคแล้ว ถึงจะไม่ได้ดีมากก็ไม่เป็นไรนะคะ แม่จ๋าก็พอใจแค่นี้เนาะ แต่สำหรับอนาคตเนาะ บางเทื่อเวลาเปลี่ยนไปมันก็เฮ็ดให้ใจคนเปลี่ยนได้ แต่ว่าแม่จ๋าหวังว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ ในแต่ละอย่างนะคะ แม่จ๋าก็หวังว่ามันจะนำพาสิ่งดีๆ มาให้เฮาเสมอนะคะ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมาก แล้วก็ดีมากยิ่งๆ ขึ้นไปในแต่ละครั้งนะคะ ก็เหมือนชีวิตของพี่ผู้หญิงคนนี้เนาะ ที่แม่จ๋ามาถ่ายทอดเป็นคลิปวิดีโอให้พี่น้องได้ฟังกันนะคะ แล้วสำหรับมื้อนี้เนาะ ก็เป็นการต่อเนื่องนั่นแหละนะคะ ก็เกริ่นมาซะยาวเลยเนาะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะขอเริ่มต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วเนาะ ที่ทิ้งท้ายไปว่า หลังจากที่เพิ่นไปเฮ็ดงานร้านอาหาร ทุกอย่างลงตัวแล้วนะคะ ทีนี้ก็แบบมีนั่นแหละ ต่างชาติมาหลงมักหลงหยังเพิ่นนั่นแหละ แล้วก็เพิ่นก็ไปคุยกับแคชเชียร์นะคะ แล้วแคชเชียร์นะคะ ก็เอิ้นพี่ผู้หญิงคนนี้ไปคุยนะคะ เพราะว่าต่างชาตินะคะ ต้องการสื่อสารกับพี่ผู้หญิงคนนี้นะคะ เนื่องด้วยว่าเพิ่นบ่ฮู้จักภาษาอังกฤษนะคะ ก็เลยแบบว่าให้แคชเชียร์นะคะ เป็นตัวเชื่อมนะคะ ให้เพิ่นได้สื่อสารได้เข้าใจกันนะคะ ทีนี้นะคะ แคชเชียร์เพิ่นกะถามพี่ผู้หญิงคนนี้ว่าต่างชาตินะคะ เพิ่นต้องการที่จะดูแลเทคแคร์นะคะ พี่ผู้หญิงคนนี้ แล้วก็พี่ผู้หญิงคนนี้น่ะสิคิดว่าจั่งไหนนะคะ พอพี่ผู้หญิงคนนี้เพิ่นได้ฟัง เพิ่นก็ว่า เพิ่นก็บ่ฮู้จักสิว่าจั่งไหน เพราะว่าเนื่องจากว่า เพิ่นบ่สามารถที่จะคุยหรือเข้าใจภาษาอังกฤษอิหยังเลยนะคะ ซึ่งมันก็แบบเพิ่นก็บ่มีความรู้สึกแบบยินดียินร้ายหยังน่ะ คือแบบเหมือนมันไม่มีประโยชน์ เขาสนใจแล้วจั่งไหน เพิ่นแบบเว้าภาษาบ่ได้ แล้วมันสิมีประโยชน์อิหยัง แล้วมันสิไปกันได้ติ หรืออิหยังนู่นนี่นั่น เพิ่นก็วิตกกังวลต่างๆ นานานะคะ แล้วก็บอกกับพี่แคชเชียร์นะคะ พี่แคชเชียร์ก็เว้าอธิบายให้หนุ่มต่างชาติคนนั้นฟังนะคะ ว่าเพิ่นบ่เป็นภาษา เพิ่นบ่กล้านะคะ บ่ฮู้ว่าจะสื่อสารกันอิหยังแบบไหนนะคะ ทีนี้พอหนุ่มต่างชาติได้ฟังแบบนั้นก็ฟ้าวบอกกับแคชเชียร์เลยว่า เธอบอกเขาแน่ ซ่อยบอกเขาแน่ บ่ต้องวิตกกังวลเลย ฉันสามารถดูแลเทคแคร์เขาได้นะคะ บ่ต้องกังวลเรื่องภาษา เขาสามารถไปเรียนไปหยังได้ ฉันสามารถส่งเสียเขาได้ ให้เขาไปเรียนภาษา เฮาจะได้คุยกันฮู้เรื่องนะคะ เธอบ่ต้องกังวลว่าจะมีปัญหานะคะ เพิ่นก็รีบบอกแคชเชียร์ไปว่าจั่งซั้นเนาะ ทีนี้แคชเชียร์ก็มาอธิบายให้พี่ผู้หญิงคนนี้ฟังว่าบ่ต้องกังวล เพิ่นจะรับผิดชอบให้ แล้วก็ดูแล แล้วก็ส่งเสียให้พี่คนเนี้ยเรียนภาษา จะได้เว้าพูดคุยกันรู้เรื่อง บ่ต้องกังวลเลยว่าจะเป็นปัญหาหยัง เพิ่นขอสัญญาว่าเพิ่นจะดูแลผู้หญิงคนนี้ให้ดีที่สุด หยังประมาณนี้แหละ เพิ่นก็เว้าสื่อสารกันไปนะคะ ทีนี้พี่แคชเชียร์เพิ่นก็เว้าว่า หมายถึงแบบเชียร์นะคะ ให้พี่ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจเอาซะ เพราะว่าคิดว่าผู้ชายคนเนี้ยเพิ่นเป็นคนดีนะคะ แล้วก็เพิ่นมาเที่ยวประเทศไทยบ่อยนะคะ แล้วก็แบบว่าเป็นลูกค้าประจำของอยู่ร้านเลย แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยมีผู้หญิงคนไหนมานำเพิ่นหรืออิหยังประมาณนี้เนาะ เพิ่นจะมาเที่ยวพักผ่อนอยู่เมืองไทยทุกปีนะคะ พี่แคชเชียร์เพิ่นก็บอกว่าตามที่เพิ่นคลุกคลี เพิ่นฮู้จักคน หรือเพิ่นเห็นคนมาหลายๆ น่ะ เพิ่นคิดว่าผู้ชายคนเนี้ยน่าจะเป็นคนดีอยู่นะ นั่นล่ะ พี่แคชเชียร์เพิ่นก็เสริมไปแบบนั้น แล้วเพิ่นก็เลยให้พี่ผู้หญิงเนี่ยตัดสินใจเอานะคะ ว่าจะจั่งไหนเนาะ ทีนี้ชาวต่างชาติคนนี้นะคะ เพิ่นก็ได้ถามถึงครอบครัวนะคะ ว่าเป็นจั่งไหนนะคะ มีลูกมีเต้าบ่ หรืออิหยังจั่งไหนเนาะ เพิ่นก็อยากฮู้แบบว่าประวัติครอบครัวของผู้หญิงคนนี้นะคะ ก็บอกว่าให้เล่าให้เพิ่นฟังแหน่นะคะ นั่นล่ะ แคชเชียร์เพิ่นก็เลยได้เว้าเหตุการณ์นะคะ ต่างๆ ให้กับชาวต่างชาติคนนี้ฟังนะคะ ทีนี้หลังจากชาวต่างชาติคนนี้ได้ฟังประวัติของพี่ผู้หญิงเพิ่น เพิ่นก็ว่า ฉันบ่สนใจว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาหรือชีวิตเธอจะเป็นจั่งไหน แต่ว่า ณ ปัจจุบันฉันสามารถดูแลแล้วก็เลี้ยงดูแล้วก็เทคแคร์ครอบครัวของเธอได้นะคะ ขอเพียงแค่เธอตอบตกลงนะคะ แล้วก็ยินยอมที่จะพาฉันไปดูบ้านของเธอ ดูครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของเธอนะคะ เพิ่นก็ว่าแบบนี้เนาะ แล้วก็เพิ่นบอกว่าเพิ่นมีเวลาอยู่เมืองไทยอีกไม่นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นก็ต้องกลับบ้านไปนะคะ นั่นก็เลยแบบว่ามันเฮ็ดให้เพิ่นต้องแบบรีบถามรีบตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เพิ่นจะเดินทางกลับประเทศของเพิ่นนะคะ พอพี่ผู้หญิงเพิ่นได้ฮู้ว่าผู้ชายนะคะ ต่างชาติเนาะ จะ รับเลี้ยงดู take care เพิ่นกับครอบครัวนะคะ เพิ่นก็แบบว่าดีใจแล้วก็ชื่นใจขึ้นมาเลยเนาะ แล้วก็รีบตัดสินใจเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นต้องการที่จะแบบว่าดูแลลูกเพิ่นสองคนนะคะ แล้วก็ถ้าเฮ็ดงานอยู่จั่งซี้จักสิเป็นจั่งใดเพิ่นก็บ่ฮู้ แล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อแม่ก็แก่เฒ่าบ่มีเงินมีทองนะคะ จะอดทนเลี้ยงลูกให้เพิ่นได้นานแค่ไหนนะคะ ทีนี้พี่เพิ่นก็เลยบอกพี่แคชเชียร์ไปว่าเพิ่นตัดสินใจตกลงปลงใจกับผู้ชายต่างชาติคนนี้นะคะ พอหลังจากคุยกันเรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นก็นัดแนะกันมื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเช้าว่ามาเจอกันใหม่นะคะ เพราะว่าพี่ผู้หญิงเพิ่นก็ยังเฮ็ดงานอยู่มื้อนี้นะคะ แล้วก็ตอนเช้ามานะคะ เพิ่นก็คือจะบ่ได้เฮ็ดงานแล้วนะคะ ทีนี้เจ้าของร้านอาหารนะคะ พี่เพิ่นบอกว่าเจ้าของร้านอาหารเพิ่นก็ใจดีมาก เพิ่นก็บ่ได้ว่าจั่งใดนะคะ เพิ่นก็ให้ไปนะคะ พอยามมื้อเช้ามานะคะ ชาวต่างชาติคนนั้นก็มาหาเพิ่น แล้วก็มารับไปหาโรงเรียนนะคะ เพื่อที่จะให้พี่คนเนี้ยไปเรียนภาษานะคะ แล้วก็เขาเปิดมื้อไหนอิหยังมื้อไหนนู่นนี่นั่นแหละ ไปติดต่อไว้นะคะ พอติดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็พากันกลับบ้านในแลงนั้นเลยนะคะ กลับบ้านนอกมาหาพ่อหาแม่หาลูกหาเต้านะคะ หลังจากชาวต่างชาติได้มาเห็นบ้าน เห็นพ่อเห็นแม่เห็นลูกเห็นเต้าเพิ่นแล้วเนาะ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นยินดีนะคะ ที่จะดูแลนะคะ ลูกเต้าสองคนนะคะ แล้วก็พ่อแม่นะคะ แล้วก็ดีใจนะคะ ที่ผู้หญิงคนนี้บ่ได้หลอกบ่ได้หยังเพิ่น แล้วก็เพิ่นคิดว่าเพิ่นสามารถเชื่อใจพี่ผู้หญิงคนนี้ได้นะคะ หลังจากอยู่กับครอบครัวนะคะ 4-5 มื้อ เพิ่นก็พากันกลับไปพัทยานะคะ แล้วก็ไปจัดการเรื่องหาหม่องอยู่หม่องเซาใหม่ให้กับพี่ผู้หญิงคนนี้เนาะ แล้วก็จ่ายเงินค่าเรียนไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ผู้ชายเพิ่นก็จัดแจงนะคะ เอาเงินไว้ให้ลูกให้เต้าใช้นะคะ ซื้อของซื้อของให้เขานู่นนี่นั่นกับพ่อกับแม่หยังประมาณนี้แหละนะคะ เพิ่นก็เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เสร็จสรรพเลยนะคะ แล้วก็เอาเงินทิ้งไว้ให้พี่ผู้หญิงคนนี้นะคะ ใช้เดือนหนึ่งนะคะ กับครอบครัวกับลูกเต้านั่นแหละนะคะ แล้วก็คิดว่าพอใช้นะคะ เพราะว่าผู้ชายคนเนี้ยเพิ่นจะกลับมาประเทศของเพิ่น เพื่อจะมาดำเนินเรื่องนะคะ เฮ็ดเอกสารต่างๆ นานานะคะ เพราะว่าพี่ผู้หญิงคนเนี้ยเพิ่นประสงค์บอกว่าเพิ่นอยากเอาลูกน่ะมาอยู่นำนะคะ ลูกทั้งสองคนมาอยู่นำ ทีนี้ผู้ชายก็ถามว่าเพิ่นต้องการจะอยู่เมืองไทยหรือไปอยู่ต่างประเทศนะคะ ซึ่งผู้ชายบอกว่าเพิ่นสามารถอยู่ได้ทั้งสองที่ ทีนี้พี่ผู้หญิงเพิ่นก็เลยแบบว่าขอตัดสินใจว่า ฉันจะไปอยู่ต่างประเทศกับเธอพร้อมกับลูกอีกสองคนได้บ่ ทีนี้ผู้ชายก็ดีใจมากนะคะ ผู้ชายก็ยินดีมากนะคะ นั่นล่ะเพิ่นก็เลยฟ้าวจัดแจงแต่งเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผู้หญิงคนนี้ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เพิ่นจะกลับไปประเทศของเพิ่น ขอเวลาประมาณเดือนหนึ่งหยังประมาณนี้แหละนะคะ แล้วเดี๋ยวเพิ่นจะกลับมารับทุกคนนะคะ ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยราบรื่นไปตามเป้าหมาย เรื่องเอกสารอิหยังประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าทุกอย่างเรียบร้อยเพิ่นจะกลับมารับทุกคนนะคะ นี่คือสิ่งที่เพิ่นคุยกันไว้ในมื้อนั้นเนาะ ทีนี้นะคะ หลังจากนั้นเนาะทุกคนก็แบบว่าแยกย้ายกันไปเฮ็ดหน้าที่นะคะ พี่ผู้หญิงเพิ่นก็ ไปเรียนหนังสือนะคะ ด้วยความตั้งใจเรียนนะคะ เพราะมีความหวังว่าจะมาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนกับลูกเต้าเนาะแล้วก็ทีนี้ผู้ชายเพิ่นก็กลับไปดำเนินเรื่องเอกสารของเพิ่นนั่นแหละนะคะ แล้วเพียงเวลาไม่นานนะคะ ทุกอย่างก็เป็นไปตามแผนนะคะ ผู้ชายคนนี้ก็กลับมาพร้อมความพร้อมทุกสิ่งอย่างนะคะ เพื่อจะมาหาพี่คนนี้นะคะ กับลูกอีก2คนนะคะ ไปอยู่ที่เมืองนอกด้วยกัน พี่ผู้หญิงเพิ่นก็ยอมรับนะคะว่าที่คบกันมานะคะ บ่โดนนะคะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ถามข้อมูลประวัติฝ่ายชายอีหยังมากมายนะคะฮู้เพียงแค่ว่าผู้ชายน่ะบ่ได้เฮ็ดงานแล้วนะคะ เกษียณแล้วเนาะแล้วก็นั่นล่ะพี่เพิ่นก็บอกว่าฮู้แค่นั้นนะคะ แล้วก็อย่างอื่นเพิ่นก็บ่อยากฮู้หรอกเพราะว่าเพิ่นเชื่อใจฝ่ายชายนะคะ เพราะว่าฝ่ายชายบอกว่าสามารถดูแลเพิ่นกับลูกอีก2คนได้นะคะ แล้วก็พ่อแม่ที่อยู่ทางเมืองไทยได้นะคะ แค่นั้นเพิ่นก็สบายใจขอฮู้แค่นี้อย่างอื่นคือแบบเพิ่นบ่อยากรับรู้หรือบ่อยากฝันอิหยังไปหลายกว่านี้นะคะ อันนั้นคือตอนนั้นนะคะ พี่เพิ่นก็คิดแบบนี้เนาะ พอมื้อที่เดินทางมาต่างประเทศเนาะ กับสามีเพิ่นแล้วก็ลูกเพิ่น2คนนั่นล่ะเพิ่นก็แบบว่า ใจก็เต้นตุบๆอยู่นะคะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าข้างหน้านะคะ ที่เพิ่นตัดสินใจมาแล้วก็พาลูกมาอีก2คนเนาะบ่ฮู้ว่ามันจะเป็นจั่งไหนนะคะ เพิ่นก็ขอภาวนาแค่ว่าขอให้สิ่งที่เพิ่นคิดและก็ตัดสินใจในมื้อนี้น่ะ เป็นสิ่งที่ดีและก็ถูกต้องนะคะสำหรับโตเพิ่นกับลูกเพิ่นเนาะนั่นล่ะ เพราะว่าถ้าเกิดหยังขึ้นมาคือเพิ่นก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดหยังได้เนาะไหนจะลูกอีก2คนนะคะ เพิ่นก็แบบว่ามื้อเดินทางนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเครียดมากนะคะบ่ฮู้ว่าตัวเองตัดสินใจผิดหรือตัดสินใจถูกนะคะ ที่เดินทางมาอยู่ต่างประเทศกับสามีคนใหม่แล้วก็มาพร้อมกับลูกนะคะ อีก2คน ผู้ชายคนนี้ก็จักจะเชื่อใจได้แค่ไหนนะคะ เพราะว่าฮู้จักกันก็บ่โดนนะคะก็ตัดสินใจดูแลกันแล้วก็แบบว่าตัดสินใจย้ายมาอยู่เมืองนอกนำเขาเลยอิหยังประมาณนี้เนาะเพิ่นก็คิดไปต่างๆนานาแหละนะคะ พอมาถึงนะคะ เพิ่นจั่งได้ฮู้ว่าผู้ชายคนนี้นะคะ มีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำงานเนาะอยู่ในวัยเกษียณแล้วนะคะ ซึ่งก็ไปไสมาไสก็คือสะดวกนะคะบ่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังอิหยังแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเวลาให้กับครอบครัวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ผู้ชายคนนี้เป็นโสดนะคะ ยังไม่เคยแต่งงานหรือจดทะเบียนกับใครนะคะ ไม่เคยมีลูกมีเต้าอะไรใด ๆ ทั้งนั้นนะคะ อันนี้ก็เฮ็ดให้เพิ่นชื่นใจมากเพิ่มขึ้นอีกข้อหนึ่งนะคะ พอมาอยู่ที่แรกนะคะ พี่เพิ่นก็ว่าผู้ชายคนเนี้ยเพิ่นบ่ได้ให้เฮ็ดหยังเนาะก็แบบว่าเพิ่นอยากให้ผู้หญิงนะคะ กับลูกเนาะได้รู้ได้เห็นบ้านเมืองของเพิ่นนะคะ พาไปเที่ยวพาไปเบิ่งเขาอยู่จั่งไหนกินจั่งไหนบ้านเมืองเขาเป็นจั่งไหนแหน่มีแหล่งท่องเที่ยวอิหยังแหน่นู่นนี่นั่นนะคะ เพิ่นก็แบบว่าโชว์ให้ลูกกับเมียของเพิ่นน่ะได้เห็นนะคะ พอทุกอย่างโอเคลงโตแล้วนะคะ ทีนี้พี่ผู้หญิงเพิ่นก็ ได้ไปเรียนภาษาเพิ่มเติมนะคะ ทีนี้ลูกๆของเพิ่นก็ได้เข้าโรงเรียนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งทีแรกก็บ่มีหยังราบรื่นหรอกนะคะ ในการเข้าสังคมนะคะ ไปเรียนรู้ภาษาใหม่ๆหรืออิหยังต่างๆเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ได้ยากเกินที่เพิ่นจะปรับตัวได้นะคะ แล้วก็ลูกๆเพิ่นเป็นเด็กน้อยก็คือแบบบ่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเด็กๆเขาสามารถปรับนะคะ เข้ากับสถานการณ์ได้ทุกอย่างนะคะ ซึ่งเขาปรับตัวได้ไวมากนะคะ แล้วตัวพี่เพิ่นเองก็พอมีพื้นฐานนะคะ ไปเรียนภาษาก็บ่ได้เป็นอิหยังที่แบบเป็นตาย้านนะคะ เพราะว่าคนอื่นๆเขาก็บ่ได้ฮู้บ่ได้เก่งมาคือกันนะคะ ทุกคนเริ่มต้นที่ศูนย์กันหมดทุกคนนะคะ พี่เพิ่นบอกว่าก็บ่มีความกดดันหยังก็สามารถที่จะเรียนแล้วก็ดำเนินชีวิตไปได้นะคะ ในช่วงนั้นเนาะ แล้วทีนี้นะคะสำหรับพ่อแม่ที่อยู่ทางเมืองไทยนะคะ เพิ่นก็หายห่วงนะคะ เพราะว่าสามีของเพิ่นก็ส่งเสียนะคะ ให้กับพ่อแม่อยู่ที่เมืองไทยทุกเดือนนะคะ ก็บ่ได้มากมายแต่ว่าก็บ่ได้ลำบากนะคะสองเฒ่าก็อยู่ได้แบบอย่างสบายนะคะ อันนี้คือเฮ็ดให้เพิ่นมีกำลังใจที่จะสู้แล้วก็อยู่กับลูกๆที่เมืองนอกได้อย่างสบายใจนะคะ แล้วเวลาที่มีเวลาเนาะทุกปีนะคะ เพิ่นจะกลับมาเยี่ยมบ้านของเพิ่นทุกปีนะคะ ส่วนสามีของเพิ่นนะคะก็แบบว่าดีเสมอต้นเสมอปลายนะคะ เป็นคนที่ง่ายๆอะไรก็ได้นะคะ นั่นแหละ แล้วสำหรับตัวเพิ่นกับลูกก็คือแบบง่ายๆอิหยังก็ได้คือกัน ซึ่งก็เลยแบบเฮ็ดให้ทุกอย่างลงโตกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะ นอกจากเรียนหนังสือแล้วนะคะ พี่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดอิหยังอย่างอื่นนะคะ เพราะว่าสามีเพิ่นขอว่าบ่ให้เฮ็ดงานนะคะ เนื่องด้วยตัวสามีของเพิ่นเองก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วเนาะก็เพราะฉะนั้นก็คือแบบอยากมีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ ไปเที่ยวไปหยังนำกันนะเฮ็ดกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะคะ แล้วก็ลูกๆก็แบบว่าให้แต่ลูกๆไปเรียนหนังสือนะคะ พอเสาร์อาทิตย์ก็มีเวลากิจกรรมเฮ็ดร่วมกัน มีเวลาให้กันได้เต็มที่ในครอบครัวนะคะนี่คือสิ่งที่ สามีเพิ่นขอนะคะ แล้วก็ เพิ่นก็ยินดีตกลงเฮ็ดตามคำที่สามีขอนะคะ เป็นหยังเพิ่นจั่งยินดีตกลงเฮ็ดตามคำที่สามีเพิ่นขอนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเป็นหยังคือพี่เพิ่นเลือกแบบนั้นแล้วคือจั่งประมาทแท้นะคะ คือบ่ไปเฮ็ดงานนะคะ หาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะคะ เพราะว่าเพื่อป้องกันนะคะ อนาคตจะเกิดหยังขึ้นคือบ่มีไผรู้นะคะ มื้อนี้อาจจะยังรักกันแต่มื้ออื่นบ่รู้นะคะ อาจจะเลิกกันไปหรือหยัง และถ้ามื้อนั้นมาถึงนะคะ พี่เพิ่นกับลูกๆจะบ่ได้ลำบากนะคะ อย่างน้อยๆก็มีงานมีเงินเป็นของตัวเองนะคะ หลายๆคนอาจจะคิดแบบนี้นะคะบ่ว่าแต่หลายๆคนคิดแหละ แม่จ๋าได้ฟังแม่จ๋าก็ยังคิดอยู่ในใจว่าเอ้าเพิ่นคือตัดสินใจที่จะบ่เฮ็ดงานบ่หาเงินนะคะ นั่นคือแบบว่าแม่จ๋าก็เห็นมาหลายแล้วล่ะ ก็คือตามที่แม่จ๋าบอกให้ฟังในหลายๆคลิปวิดีโอนั่นแหละ คือแบบการที่มีงานมีเงินเป็นของตัวเองมันดีที่สุดนะคะ นั่นล่ะ แม่จ๋าก็คิดว่าเอ๊ะพี่เพิ่นคือแม่จ๋าก็สงสัยนะว่าเอ๊ะพี่เพิ่นคือตัดสินใจแบบนี้นะคะ แต่แม่จ๋าก็หวังในใจลึกๆนะคะ หวังว่าพี่เพิ่นน่ะจะมีเหตุผลที่ดี ที่เพียงพอที่จะเฮ็ดให้เพิ่นน่ะบ่ต้องเฮ็ดงานนะคะบ่ต้องหาเงินด้วยตัวเองนะคะ นั่นล่ะ เดี๋ยวมาฟังนะคะว่าพี่เพิ่นจะให้เหตุผลกับแม่จ๋าว่าจั่งไหนนะคะ ตอนแรกที่สามีเสนอมาแบบนั้นนะคะ พี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นกะบ่เห็นนำนะคะ เพิ่นก็มีความขัดแย้งอยู่ แต่ที่นี่นะคะ สามีเพิ่นแสดงให้เห็นนะคะ ด้วยการเอาเงินเข้าบัญชีให้เมียทุกเดือนนะคะ แล้วก็เงินจำนวนที่สามีโอนเข้าบัญชีให้ทุกๆเดือน พี่เพิ่นบอกว่าถ้าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นคันเพิ่นกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็จะสามารถอยู่กับลูกๆได้อย่างสบายนะคะ ไม่อดไม่อยากนะคะ และตอนที่ใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนะคะ เงินที่สามีให้ทุกเดือนคือเพิ่นเก็บทุกบาททุกสตางค์บ่เคยใช้นะคะ เพราะว่าหยังเพราะอยู่นี่นะคะ เมืองนอกสามีเพิ่นรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ หรือว่าของเพิ่นของลูกต่างๆ นานาคือสามีรับผิดชอบทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเงินที่ได้จากสามีทุกเดือนเพิ่นจะเก็บไว้ในบัญชีอย่างเดียวนะคะ อันนี้คือก็เป็นเพิ่นบอกว่าก็สามารถเป็นหลักประกันความมั่นคงของเพิ่นได้ ถ้าวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นนะคะ พอพี่เพิ่นเว้ามาจั่งซี้แม่จ๋าก็รู้สึกแบบชื่นใจนะคะ แล้วก็ดีใจนำเพิ่นที่เพิ่นมีความคิดที่ดีมากๆ แล้วก็เพิ่นโชคดีมากที่เจอสามีที่ดีนะคะ แล้วส่วนพ่อแม่นะคะที่อยู่ทางเมืองไทยนะคะ สามีของเพิ่นนะคะ ก็ส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนนะคะ โดยไม่ขัดสนนะคะ อยู่ได้อย่างสบายสองตายายนะคะพอเว้ามาถึงตรงนี้แล้วน้ำตาพี่เพิ่นก็ไหลนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นแบบรู้สึกแบบบ่คิดว่าชีวิตจะเปลี่ยนจากหน้ามือมาเป็นหลังมือได้ขนาดนี้นะคะ จากที่ผู้ชายอีกคนนึงนะคะ เหมือนอยู่ด้วยกันแบบคือตกนรกทั้งเป็นอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่กับผู้ชายอีกคนนึงนะคะ
I got you Lego for you.
ดีทุกสิ่งทุกอย่าง perfect ทุกอย่างนะคะ กับเพิ่นกับครอบครัวแล้วก็เลี้ยงลูกนะคะ ทั้งที่ไม่ใช่ลูกเพิ่นนะคะ
It's you building a Mama.
แต่เพิ่นก็เลี้ยงด้วยความรักนะคะ
Ma.
แล้วตอนนี้นะคะ ลูกของเพิ่นสองคนที่เอามาอยู่เมืองนอกด้วยนะ คะก็เรียนจบแล้วก็เฮ็ดงานมีเงินมีรายได้เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ชีวิต happy มีความสุขมากๆ แล้วก็เพิ่นก็ไปมาเมืองไทยได้สบายนะคะ แล้วก็บ่ต้องห่วงลูกๆบ่ต้องห่วงไผเลยในตอนนี้เนาะ แต่ว่าอนาคตบั้นปลายชีวิตเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นวางแผนที่จะกลับไปอยู่เมืองไทยบ้านเรา ไปอยู่กับพ่อกับแม่ในเร็วๆนี้นะคะ อยากไปหาอยู่หากินให้พ่อให้แม่ไปดูแลพ่อแม่นะคะ ในบั้นปลายชีวิตของเพิ่นเนาะ คลิปนี้นะคะก็อาจจะกระทึกคึกโครมอยู่ใกล้ๆแน่เนาะเพราะว่ามื้อนี้แม่จ๋าอยู่กับน้องอเล็กสองคนนะคะป๊าป๊าไปประชุมที่เมืองซานสบวกเนาะจะกลับมาตอนเย็นนะคะ ซึ่งก็เลยแบบว่าวุ่นวายไพ่ถุงกันอยู่นี่แหละข้างๆแม่นี่แหละจังไดก็ต้องขออภัยนะคะ ถ้าเกิดเสียงนะคะเฮ็ดให้พี่น้องรำคาญในการฟังเนาะ หลังจากฟังแล้วพี่น้องมีความคิดเห็นกันว่าจั่งใดแน่เนาะ สำหรับเรื่องราวของพี่เพิ่นเนาะ ที่แม่จ๋าเอามาถ่ายทอดสู่ฟังนะคะ ก็อย่าไปน้อยใจในโชควาสนานะคะ ถ้าเกิดว่าชีวิตเฮาบ่ได้ดีนะคะ คือพี่เพิ่นเนาะ แล้วก็แม่จ๋าบ่ได้มาขายฝันนะคะ สำหรับสายฝอมือใหม่นะคะ ที่คิดจะเดินทางสายนี้เนาะ คนเฮานะคะ โชควาสนาบ่คือกันค่ะ จั่งใดก็ฟังไว้นะคะ ให้เป็นข้อคิดนะคะ เตือนสติเตือนใจนะคะ แล้วก็คิดพิจารณาเอานะคะ จากเรื่องราวที่เฮาได้ฟังมาเนาะ สำหรับเรื่องราวของพี่เพิ่นแม่จ๋าก็ขอจบไว้ในคลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปหน้านะคะ มีอีหยังดีๆนะคะ แม่จ๋าจะมาเล่านะคะ มาแบ่งปันสู่พี่น้องฟังคือเก่าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ